สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้า ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกสี่หน่วยวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ด สองห้าหกห้ากับแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมวันที่สามสิบเอ็ดเนาะจ้าก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าวันที่สามสิบสำหรับฮานอยสูตรแยกนอย วันที่สามสิบนี่ถือว่าสุดปังอลังการกันเลยทีเดียวเนาะจ้าถือว่ารวยๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้าเอาเข้าแบบนี้ถ้าบ่รวยก็บ่ฮู้ว่าสิว่าจังไดแล้วเนาะจ้าเนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันเลยจ้า เฉพาะกิจเจ็ดหกรูด ผลสรุปน้อยเฉพาะกิจจ้าแปดสามหกสามหกเข้าไปเต็มๆเนาะจ้าเน้นๆจ้าสามหกหกสามเนาะจ้าบนจ้าน้อยเฉพาะกิจจ้าโอ้โหบนเด้งเด้งเด้งสามหกหกสามจ้าเด่นหกมา เด่นหกรูดหกมาเนาะจ้า สองตัวลากเฉพาะกิจออกสามเจ็ด สามเจ็ดก็เข้าไปเจ็ดสามเนาะจ้าโอ้โหตัวเน้นๆเนาะจ้า สามเจ็ดเจ็ดสามจะน้อยเฉพาะกิจเฉพาะกิจนี่เด้งบนเด้งเด้งล่างเนาะจ้าโอ้โหเด่นเจ็ดรูดเจ็ดเข่าจ้า พิเศษจ้าศูนย์เก้ารูดผลจะสี่ศูนย์ศูนย์โอ้โหศูนย์ศูนย์จับคู่รูดไปเนาะจ้าเบิ้ลเด่นศูนย์รูดศูนย์เข่าจ้าโอ้โหสายรูดของสายวิ่งของเราเด้งตรงๆเต็มๆเนาะจ้าศูนย์ศูนย์จ้าน้อยพิเศษ สองตัวล่างพิเศษออกเก้าหนึ่งเอาเก้าหนึ่งก็เข้าไปตรงๆเนาะจ้ะเนาะพี่พี เอฟ ซีจ้าเก้าหนึ่งตรงๆเนาะจ้าน้อยพิเศษนี่สายรูดสายวิ่งก็เด้งบนล่างเนาะจ้าเด่นเก้ารูดเก้ามาจ้า สำหรับน้อยพิเศษนี่เด่นเก้ารูดเก้าเข่าเด่นศูนย์รูดศูนย์เข่าเนาะจ้าเข่า เก้าหนึ่งตรงๆจ้าน้อยพิเศษแต่ว่าโบแมนตัวเน้นเนาะจ้าสำหรับน้อยพิเศษเนาะจ้า สำหรับน้อยดาจ้าน้อยดาหรือว่าน้อยปกติจ้าห้าสี่รูด ผลจ้า สี่เก้าศูนย์ เก้าเจ็ดอันนี้รูดไปเนาะจ้าเด่นสี่รูดสี่กับมาในหลักร้อยเนาะจ้าสำหรับน้อยดาเนาะจ้า สำหรับน้อย วี ไอ พี จ้าแปดเจ็ดรูดจ้า ผลจ้าบน ห้าห้าสามห้าสามรูดไปเนาะจ้า สองตัวล่าง วี ไอ พี ออกห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็มาเต็มเต็มเจ็ดห้า ตัวเน้นๆอีกเนาะจ้าหาเจ็ดเจ็ดห้าจ้าสำหรับ วี ไอ พี จ้า เด้งล่างเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี จ้าหาเจ็ดเจ็ดห้าเด่นเจ็ดหลุดเจ็ดมาจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามฮานอยสูตรแยกน้อยกับแอดจอยเนาะจ้าวันที่สามสิบนี่ถือว่าฟาดมากเนาะจ้าเขาไปเต็มเต็มจังๆเนาะจ้าสามน้อยกันเลยทีเดียวเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ยังติดตามแนวทางฮานอยสูตรแยกน้อยกับแอดจอยอยู่เนาะจ้ารับรองว่าแอดจอยสิบ่ทำให้ผิดหวังเด้อจ้า ถ้าในมือใดแนวทางหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยจ้า สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยมือนี่เนาะจ้าวันที่สามสิบเอ็ดก่อนจะไปรับชมเนาะจ้ากับฝากพี่ๆ เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดซับหัวขาหัวคิงให้แอดจอยด้วยเนาะจ้ะเนาะเอากดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆเนาะจ้ะเนาะพี่ๆ เอฟ ซี จะให้ ญาติพี่น้องข้างบ้านได้รับรู้กันไปเลยเนาะจ้าว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าบ่ว่าสิเป็น นิเคอีฮานอยสูตรแยกนอยเนาะจ้ะสำหรับฮานอยแอดจอยกะให้บ่คือผู้ใดจ้ะให้แบบสูตรแยกนอยกันไปเลยทีเดียวเนาะจ้ะหรือว่าถ้าพี่ๆ เอฟ ซี บ่มักบ่ชอบสูตรแยกนอยก็สามารถ บอกจอยได้เนาะจ้ะถ้าต้องการสูตรมัดรวมจอยก็ให้ได้จ้ะพี่ๆ เอฟ ซี จ้ะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี บอกมาเนาะจ้า ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้ะแนวทางมีเขามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วยจ้าวันนี้นอยเฉพาะกิจอยู่ที่เด่น หกห้าลูด หก หกกับห้าลูดจ้ะ หกมีหกเจ็ด หกแปด มือนี่ก็ขอให้ปังๆเนาะจ้าหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เด่นห้าลูดห้ามีห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง สำหรับหน่วยพิเศษจ้ะสามสองลูด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามหก สามแปด สามเก้า สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด น้อยดาหรือว่าน้อยปกติแปดเจ็ดลูดจ้ะ น้อยดาแปดเจ็ดลูดแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดหก เจ็ดแปดจ้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สำหรับ วี ไอ พี จ้าสี่สามลูด อ่ะมือนี่สามส้นเนาะจ้าถ้าพี่พีซีมักเบิ่นสามสามกะนำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามสี่ สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าจ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้า แปดหกเฉพาะกิจ แปดหกหกแปดเนาะจ้าหกศูนย์หกหนึ่ง ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าแปด สามศูนย์หน่วยพิเศษสามหก สามเก้า สองแปดสองเจ็ด สองห้า แปดศูนย์ แปดสอง แปดหก เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด สี่หก วี ไอ พี สี่แปด สี่เก้า สามแปด สามเก้า สามห้าจ้ะ สำหรับฮานอยสูตรแยกนอยของแอดจอยมือนี่กับประมาณนี้ตามนี่เลยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ามือนี่ก็ขอให้ปังๆคือมื้อวานเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า